ชั้นต้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าที่ยิ่งลักษณ์ชอบพูดว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยนี่กระบวนการยุติธรรมก็แบบนั้นครับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและก็ต้องมาบูรณาการใช่ไหม
<laughs>
ยิ่งลักษณ์บอกต้องบูรณาการ
ต้นน้ำนี่คือตำรวจคืออัยการ
เออ ใช่
กลางน้ำครับ
เดี๋ยวต้นต้นน้ำนี่ ถ้าต้นน้ำมันไม่ดีแล้วกลางน้ำปลายน้ำมันก็เป็นไง
ก็มันไม่ดีไปตามกัน
เออความยุติธรรมมันก็บิดเบี้ยวเพราะต้นกำเนิดมันมันเบี้ยวซะแล้ว
ฮะ บ้านเราเนี่ยดูแล้วต้นน้ำไม่ดีใช่ไหม
ครับไม่ดีนะ
ชั้นต้นชั้นพนักงานสอบสวนชั้นตำรวจเนี่ย
ฮะ เพราะในใน ในบางประเทศคดีใหญ่ๆนะครับ พนักงานสอบสวนนี่เขาอัยการมาร่วมสอบสวนนะครับแบบเดียวกับ ดี เอส ไอ อย่างนั้นถูกต้อง เขาไม่ให้พนักงานสอบสวนทำเดี่ยวๆให้มีอัยการคอยมาร่วมด้วย เนี่ยมันต้องปฏิรูปหลายอย่างต้องแก้วิทยา
ในความจริงในเวลาพูดถึงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย ระหว่างตำรวจกับอัยการเนี่ยถ้าจะให้ถูกต้องมันจะขาดกันยังไงครับตำรวจควรทำแค่ไหนอัยการควรทำบทบาทอะไรก่อนที่จะฟ้องไปที่ศาลครับ
ที่ศาลอัยการก็จะเอาสำนวนที่พนักงานสอบสวนสั่งฟ้องเนี่ยมาพิจารณาแล้วก็สั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องหรือให้สอบสวนเพิ่มเติม
ครับ
นะครับการอัยการนี่ก็ ก็ทำตามที่พนักงานสอบสวนก็ชงขึ้นมา
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างอย่างคดีไอ้บอยไอ้เบิ้ลน่ะที่ที่ฆ่าเอกยุทธ์น่ะ มันเป็นนิติเป็นเป็นฆาตกรรมอำพรางครับไอ้บอยไอ้เบิ้ลมันไม่ได้ฆ่าหรอก
ครับ
เออ แต่คำรณวิทย์มันทำเรื่องมันว่าไอ้บอยไอ้เบิ้ลฆ่า อัยการก็ต้องฟ้องตามที่คำรณวิทย์ทำว่าไอ้บอยไอ้เบิ้ลฆ่า เนี่ยมัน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 เบี้ยวตั้งแต่แรกแล้ว
โดยหลัก โดยหลักเนี่ยอัยการควรจะมีอำนาจมากกว่านี้ไหมครับดุลพินิจของอัยการเนี่ยดูเหมือนว่ามีคนบอกเอ๊ะอัยการมันเป็นพนักงานประทับตราตามคำสั่งฟ้อง
เขาก็มีอำนาจนะครับถ้าเขาจะสั่งสอบเพิ่มเติมก็ได้แต่ส่วน
อำนาจของอัยการ
แต่ส่วนใหญ่มักจะเอาตามสำนวนอัยการไอ้สำนวนตำรวจ
ฉันต้อง อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นมัน
จะต้องแก้ไขใช่ไหม
ต้องต้องต้องแก้ไขในประเด็นเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เรื่องอำนาจอำนาจ ของอัยการเนี่ยก็เรื่องสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องและอำนาจอัยการมีอย่างนะครับเรื่องอุทธรณ์ฎีกานี่ อัยการเบี้ยวหลายเรื่องนะครับพี่น้องครับ อย่างคดีหุ้นของคุณหญิงพจมาน ศาลอาญาลงโทษจำคุกสามปี
ครับ
พอไปศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ยก อัยการไม่ฎีกานะครับ มันไม่มีที่ว่าแบบว่าศาลชั้นต้นลงและศาลอุทธรณ์ยกอัยการไม่ฎีกาเขาจะฎีกาทุกเรื่องนะครับ แต่จุลสิงห์ไม่รู้รับประทานอะไรเข้าไปเลยไม่ฎีกาครับพี่น้องครับ
ก็ไอ มันมีกระบวนการควบคุมไหม
นะ
ควบคุมว่าไอ้ถ้าเรื่องนี้คดีนี้ อัยการไม่ไม่ทำหน้าที่แบบนี้เนี่ย
อ่า
มันจะมีกระบวนการไหนที่ตรวจสอบก็ได้
ไม่มันเป็นอำนาจอิสระเลยครับการเขามีอำนาจอิสระอัยการเหมือนกับ
ครับ สภาทำได้ไหมครับอาจารย์
คืออย่างนี้อัยการเนี่ยต้องกลับไปที่ปัญหามันก่อนว่าทำไม
มันมี
ครับ
มันไม่สั่งคดี
อ่า
ต้องกลับไปดูอำนาจมันดูโครงสร้างมันก่อน
เมื่อกี้เราดูตำรวจแล้ววันนี้เราจะมาดูที่อัยการ
ใช่ อัยการเนี่ยนะฮะ มันมีหน้าที่อยู่สองส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของการให้คำปรึกษา
ให้การปรึกษากับ
ให้คำปรึกษากับรัฐบาล
อ่า
นะฮะในส่วนให้คำปรึกษามันก็แบ่งเป็นสามเรื่องหนึ่งก็คือให้ความเห็นในกรณีเกี่ยวกับคดีทั้งหลายอ่ะ
ครับ ให้ความเห็นกับคดีต่างๆรัฐบาล
อ่าให้กับให้กับรัฐบาล นะฮะสองก็คือ การตรวจสัญญาต่างๆที่เป็นสัญญาที่ใช้เงินจำนวนมากๆเนี่ย
อ๋อ เช่นที โอ ที
อ่าตามระเบียบพัสดุเช่น
ทั้งหลาย
ทีโอที ทั้งหลาย
นะครับ
นะและส่วนที่สามก็เข้าไปนั่งเป็นกรรมการของบอร์ด แต่ละบอร์ด
ไปอยู่ในบอร์ดต่างๆนี่เป็นหน้าที่ด้วยเหรอครับ
ทั้งรัฐวิสาหกิจทั้งอะไรอันนี้มันอยู่ในในกรอบที่เขา
อย่างบอร์ดการบินไทยนี่มีอัยการอยู่
มีแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่หรอกแต่ว่ามันตั้งโดยการอนุมัติเป็นรายบุคคลอันนี้คืองานส่วนที่หนึ่งของเขา
อันนี้ถือเป็นหน้าที่ไหม อ๋อ ครับ อ่า หนึ่งก็คือการให้คำให้คำแนะนำ
งานส่วนที่สองก็คืองานคดี
ครับ
งานส่วนที่สองคืองานคดีทั้งแพ่งทั้งอาญา
ครับ
นะทั้งคดีปกครอง คือถ้าจะให้อัยการทำหน้าที่อย่างดีเนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือขณะนี้อัยการเป็นองค์กรที่แยกออกจากฝ่ายบริหารและไม่ได้อยู่
เป็นองค์กรอิสระเลยใช่ไหม
แทบจะอิสระแต่ยังไม่ได้เรียกองค์กรอิสระเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่หนึ่งคือต้องตัดอำนาจส่วนแรกออก
ไอ้อำนาจให้ความเห็น
ไอ้คำปรึกษาให้ความเห็นก็เป็นบอร์ดต้องตัดออกไม่ต้องทำ
เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้มันถือว่าไม่อิสระแล้ว
เพราะถ้าทำอย่างนี้ปั๊บคุณไปมีส่วนพัวพันกับคดีที่คุณจะดำเนินคดีละ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอย่างกรณีที่สั่งไม่ฟ้องทั้งหลายนะเพราะตัวเองก็อาจจะมีส่วนพัวพันเนี่ยคดีเช่นไปเป็นบอร์ดอยู่ที่ต่างๆใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดภาพประหลาดก็คือมีอัยการคนหนึ่งเป็นบอร์ดถูกฟ้อง
ไปนั่งเป็นบอร์ดอ่า ครับ
และมีอัยการอีกคนหนึ่ง
เป็น
เป็นอัยการว่าต่างคดีอัยการกับอัยการมันว่าคดีกันเองในองค์กรเดียวกันสุดท้ายมันก็ทำแบบตำรวจก็คืออัยการที่มีตำแหน่งสูงกว่าก็มาบีบอัยการที่มีตำแหน่งข้างล่าง
อ๋อ อย่างนี้ก็ไม่อิสระจริง
มันก็เกิดว่ามันปัญหาคือภายในมันก่อให้เกิดความไม่อิสระเพราะหน้าที่ของมันอย่างนี้
เพราะต้องยกเลิกหน้าที่แรกก่อน
ต้องเลิกเลยฮะให้คำปรึกษาก็ไม่ต้องทำกฤษฎีกาก็มีหน้าที่เขาอยู่แล้ว
มันมีฝ่ายที่ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว
เรื่องคำปรึกษามีอยู่แล้วฝ่ายตรวจสัญญากฤษฎีกาก็ทำอยู่แล้ว
ไอ้ไปนั่งตามบอร์ดต่างๆนี้ก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องฮะไม่ต้องให้ทำเพราะว่ามันขัดต่อผลประโยชน์เป็นการขัดการต่อผลประโยชน์ของรัฐเพราะท่านต้องทำหน้าที่รักษาความยุติธรรม
ครับ เพราะ หน้าที่จริงหน้าที่จริงๆของอัยการควรทำอะไรบ้างอาจารย์
ก็ควรดำเนินคดีเพื่ออำนวยความยุติธรรม
ครับควรมีอำนาจสอบสวนเพิ่มเติมไหม
นะฮะ อำนาจสอบสวนในบางประเทศเขาให้อัยการเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ครับ
คือพูดง่ายว่าอัยการจะไปดำเนินคดีอะไรได้เนี่ยพูดง่ายเป็นทนายเนี่ยนะ
ครับ
คุณต้องรู้คดีทั้งหมด
อัยการนี่คือทนายของแผ่นดิน
ต้องต้องถามอาจารย์ดนัยสิ
อ่า
อาจารย์ดนัยทำคดีอาจารย์ดนัยก็ต้องสอบสวนสำหรับการทำงานของทนายเหมือนกัน
ครับ
แต่งานของของอัยการไทยไม่ได้สอบสวนเอง
อ่า
พอไม่ได้สอบสวนเองรับสำนวนจากตำรวจมันก็ทำหน้าที่ไปส่งศาลต่อ
อ่า
บางทีสอบยังไม่เสร็จกระบวนความเพราะว่าตัวเองไม่รู้เรื่องในสำนวนเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ก็เลยต้อง
ส่งฟ้องไปก่อน
ส่งฟ้องแล้วเพราะครบกำหนดระยะเวลาเพราะนั้นคุณภาพคดีมันจะมีปัญหา
เพราะเราเห็นเวลาเราไปที่ไปที่ศาลเนี่ย
อืม
ฝั่งอัยการก็จะมีพนักงานสอบสวนอยู่ด้วย
ใช่
มันต่างประเทศเป็นอย่างนี้ไหมอาจารย์
ก็ทำอย่างนี้แหละครับทำอย่างนี้ทำเหมือนกันฮะเป็นเบิกความในฐานะพยานแต่อย่างนี้ไงคุณสุริยันก็คือว่า
เหมือนกันใช่ไหม ครับ ก็ ครับ
ถ้าจะแก้ปัญหาอัยการเรื่องเรื่องทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องไปจัดการกับโครงสร้างอำนาจของอัยการก่อนให้เหลือแต่เรื่องการเป็นทนายแผ่นดินเท่านั้น
อ่า มันมีคำ
ไม่ให้ทำเรื่องอื่น
ครับ
นะถ้าทำเรื่องอื่นแล้วตัวเองไปพัวพันกับเรื่องที่ถูกฟ้องตัวเองก็จะทำคดีอีกแบบที่มันไปเอื้อประโยชน์กับพวกตัวเอง
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมหรือแม้แต่ในคดีปกครองเนี่ย
สุข ครับ
ซึ่งอัยการไปเป็นทนายในคดีปกครองด้วยเนี่ยนะฮะก็ต้องเลิก
ครับ อ่า
เพราะว่าอะไรฮะเพราะเกิดความผิดคุณต้องดูแลผลประโยชน์ของรัฐแต่คุณไปแก้ต่างให้เจ้าหน้าที่ที่ทำกระทำผิดกฎหมาย
อ๋อ
นี่คือปัญหาที่มันจะต้องปรับกระบวนการโครงสร้างอัยการใหม่
ครับ ครับ
สำหรับเรื่องอำนาจหน้าที่นะ
เขามีคำคำหนึ่งอาจารย์ ดุลพินิจของอัยการ
พินิจมันต้องมี
มีปัญหาไหมครับ
มันมีฮะมันต้องมีแต่ว่าถ้าดุลพินิจมันผูกโยงด้วยผลประโยชน์ส่วนตน
ครับ
ผูกบนโยงด้วยผลประโยชน์ของพวกพ้องมันก็จะเกิดภาพการสั่งคดีอย่างที่เห็น
ฮะ
แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่เป็นผลประโยชน์เลยอัยการจะสั่งด้วยดุลพินิจที่อิสระกว่าคือตัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพรรคพวกพวกพ้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสั่งอิสระแน่นอนเพราะฉะนั้นในโครงสร้างตรงนี้หนึ่งต้องไปปลดตรงนั้นซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดฮะ
ครับ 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 พี่ดนัยครับในชั้นต้นเนี่ยมันดุลกันอยู่สามส่วน ผู้พนักงานสวน อัยการและก็ทนาย ในสามส่วนเนี่ยจริงๆมันดุลจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีเฉพาะทนายกับพนักงานสอบสวนกับอัยการ
ครับ มันก็ก็ดุลกันในเรื่องการ ค้นคว้าหาความจริงนะครับคือทนายก็
ครับ